สวัสดีครับหลายท่านนะครับอยากเลี้ยงตั๊กแตนแต่ยังกังวลเรื่องของการ ดูแลนะครับและก็การป้องกันเรื่องของมดแมลงที่จะเข้าไปในโรงเรือนหรือกรงที่เราเลี้ยงตั๊กแตนนะครับในส่วนของผมเนี่ยนะครับเราก็ใช้เป็นวิธีการทำเป็นกรงเลี้ยงนะครับเป็นขนาดหนึ่งคูณหนึ่งเมตรนะครับผม